พระพุทธรูปพระปฏิมาสิ่งที่ต้องได้ทำคือการทำบุญ
ด้วยในเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยพุทธศาสนิกชนร่วมกิจกรรมสำคัญทางศาสนาปฏิบัติธรรมสรงน้ำพระฟังพระธรรมเทศนาที่วัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานคร
พลาดไม่ได้ เพราะเป็นวันพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน จากพระเดช สงกรานต์ หลังจากที่พระเดช
เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 วัดยานนาวา โดยพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลี เจ้าวาดวัดยานนาวา ร่วมกับคณะสงฆ์พระเถระวัดยานนาวา จัดกิจกรรมสำคัญทางศาสนาให้พุทธศาสนิกชนร่วมงาน ภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด ทั้งนี้ทางวัดจัดให้มีพิธีปฏิบัติธรรม ทั้งในโครงการปฏิบัติธรรมหลักสูตรเพื่อพัฒนาจิตให้เกิดปัญญาและสันติสุขวันสงกรานต์ ระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 เมษายน 2565 ณ สำนักปฏิบัติธรรมประจำกรุงเทพมหานครแห่งที่ 1 วัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพมหานคร มีผู้เข้าร่วมกว่า 40 คน และในส่วนโครงการปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวสติปัฏฐาน 4 ณ สถาบันแม่ชีวัดยานนาวา โดยแม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้า หัวหน้าคณะแม่ชีวัดยานนาวานำปฏิบัติธรรม ในขณะที่วันนี้ทางวัดได้จัดให้มีพิธีสืบทอดประเพณีสงกรานต์ โดยพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลี เจ้าวาดวัดยานนาวา ได้เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน ว่าด้วยหลักธรรมสำคัญในวันสงกรานต์ พร้อมร่วมกับพระเถระวัดยานนาวา จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ สรงน้ำพระสงฆ์ สรงน้ำอัฐิบรรพบุรุษ โดยมีแม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้า ตลอดจนพุทธศาสนิกชนอาทิ คุณสุชาดาจิราธิวัฒน์ คุณมนัสนันเทียนผาสุข คุณสุจัญญาผาพักพนิชกุล ศิษยานุศิษย์ ร่วมในพิธี นอกจากนี้บรรยากาศสงกรานต์ที่วัดยานนาวาจัดขึ้นยังคงมีพุทธศาสนิกชนให้ความสนใจเดินทางประกอบกิจกรรมต่างๆ อาทิร่วมก่อเจดีย์ทราย ถวายตุง สรงน้ำพระ เพื่อสร้างความสุขใจต้อนรับปีใหม่ไทยด้วย
ก็สามารถทำบุญได้เรื่อยๆยอมรับกับมันอยู่กับมันให้ได้